ไอ้คันส้มไหวคันส้มไหวเปล่าไอ้เหี้ยพกถังแก๊สมาด้วย ไป เฮ้ยเฮ้ยควายไอ้เหี้ยแม่งไปไม่ได้ไอ้สัส
ยี่ดีเขาปาก
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าผาตัดอย่างเหี้ยเลย
ฮัลโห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 ลไม่ทราบว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ATV มันไม่เฮ้ย เฮ้ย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 กูจะพาไป adventure เว้ยเขาเรียกว่า enduro แบบ soft ๆเพราะว่าเราขี่รถแบบสี่ล้อ buggy จริงๆแล้วต้องเป็นทาง hard นะแต่นี่เป็นทาง
บักกี้ ด่า
soft วันนี้เป็น soft boy เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหวป่ะไหวป่ะ เฮ้ย ไหวเปล่าไอ้คันส้มไหวคันส้มไหวเปล่าไอ้เหี้ยพกถังแก๊สมาด้วย ไอ้เหี้ย
บุลี่ไว้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอย่างแรง ดูเอาดูเอาแค่นั้นแหละเฮ้ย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  เนี่ยครับ KTM กับฮัตตวนาเจอกันเป็นเป็ดเป็นเป็ดไอ้เหี้ยขี่ได้เดินเฮ้ยเฮ้ยขี่ได้เดินเอาวะเฮ้ยช้าเกิน ก็วันนี้เราจะไปขึ้นเขาลูกด้านซ้ายมือแล้วก็ให้แผนกล้องไปฝนกำลังจะตก และทางค่อนข้างเป็นทาง enduro แต่เป็นทางลายท่องเที่ยวนะครับก็คือจะขี่ง่ายมากๆในลักษณะของทางก็จะเป็นทางแบบดินหนังหมูดินแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะไม่มีขึ้นเนินชันไม่มีหินนะครับส่วนใหญ่จะเป็นทางลูกรังมากกว่านะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาแบบ family เราเมื่อวานเราไปขี่กันแบบ hard enduro แล้วนะโหดแล้วนะไปกับทีมหัวประเทศนะครับก็ที่ได้ลงคลิปไปวันนี้ขี่กับครอบครัวพามาลุย บักกี้ in เชียงใหม่
เสียงดังทำไมครับโอ้ พี่เขาจุกงูเหลือมครับทุกคน
ใช่ครับทุกคนรถอะไรก็ไม่รู้ครับทำไมมันเมากูจะเมา2 ปีเองวะเนี่ย
โอ้โห ท้องฟ้ามืดตึ๊บแล้วอย่างมืดอ่ะ แต่ในกล้องเราดูสว่างนะ แต่ว่าเราน่าจะเจอฝนมาที่รัก
เฮ้ยรู้จักแบงค์เรนโบว์มาแบงค์เรนโบว์ไปที่ไหนฝนตกที่นั่นใครบอกว่าขี่วิบากไม่เคยเจอฝนโทรเรียกผมไปเลย รับรองเละ
เละเนี่ยนะวันนี้เราก็จะเละเหมือนกันนะเนี่ยดูฟ้าเนี่ย
บอกได้เลยนาทีนี้นะครับการขี่บักกี้ของเรากับน้องเปโยนี่เป็นไง
ทุกคนครับ KTM เขาขี้โกงมากเลยครับใส่เทอร์ มาแซงเราเฉย
โอ้โหเนี่ยครับไอ้คันข้างหน้ามันแอบมีเทอร์โบรถเราไม่มีเทอร์โบไอ้เหี้ยฝนจะตกนะครับตอนนี้เรา live in เชียงใหม่นะครับนี่เป็นไง ก็บอกเลยว่าขี่ที่ไหนไม่ตกขี่กับสจตกแน่นอนนะเหมือนเดิมนะฮะเละเทะเหมือนเดิมนะแล้วก็กำลังจะเข้าป่ากันแล้วนะฮะต้องบอกเลยว่าขี่แบบชิลต้องขี่กับพวกเรานะฮะนี่
เอาแล้วฝนตกฝนตก
เป็นไงอะ มาใครมาใครรู้จักแบงค์เรนโบว์บ้างไปที่ไหนฝนก็ตกเป็นไงฮะฝนตกแล้วฮะไม่ต้องสืบได้ย้ายที่นั่งกันเรียบร้อยแล้วแต่เปโยโอเคใช่ไหมเหยียบขึ้นมาได้อีกนะ เหยียบขึ้นมานั่งดีๆเหยียบมานั่งพิงโอเคเอาแล้วครับดูตอนนี้เราก็จะเข้าสู่ภูเขาครับเป็นจุดเริ่มต้นของความมันเอาง่ายๆคือตอนนี้นะกูบอกเลยว่าคือฝนตกอ่ะก็รู้แล้วว่าเละเละแน่ๆนะครับแล้วก็ทางที่เราไปเนี่ยมันเป็นทาง ดินหนังหมูนะเพราะว่าเขาที่นี่เนี่ยมันจะมีดินดำดินหนังหมูดินซุยแต่เขาบอกที่เนี่ยจะเป็นดินหนังหมูดินแดงพร้อมกับเศษเม็ดกรวดนะครับเพราะนั้นนี่คือทางเข้าของเราพาไปดูข้ามลูกระนาบเบาๆหน่อย เดินคันเร่งไป ไงอ่ะ ที่อย่างแรงเอ้ยเอ้ยขึ้นเดินเอ้ยเอ้ยเอ้ยไหวเปล่า เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยไหวเปล่าเอ้ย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 ข้างหน้าไหววะเอ้ยเอ้ยสูดปัดเว้ยสูดปัด ได้ ไปเนี่ยครับทางก็จะค่อนข้างที่จะเป็นทางหมู่บ้านนะแต่เราจะเข้าป่ากันจริงๆจังแล้ว
ถ้าเกิดเราเข้าป่าแล้วจะไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับพี่ครับ
ใช่เริ่มลื่นแล้วครับเริ่มลื่นแล้วทางเริ่มยื่นฝนเริ่มตกแรง
ถ้าเกิดแล้วก็มีอะไรยกเว้นป่ายกเว้น
ใช่
ภูเขากับ
โอ้โอ้ น่าจะก็ได้ใช้เกียร์ต่ำแล้วนะ เฮ้ยลงทางดำแล้วคนดูลงทางแดงแล้วนี่เป็นไงหนังหมูของจริงเอ้าเข้าป่าเป็นไงอ่ะเดี๋ยวครับเราก็ไปตามทางครับเดี๋ยวครับเฮิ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 บ
ที่ยังตึง
โอ้โหตึงจัดขึ้นถนนเฮิบเฮิบเฮิบโอ้เดี๋ยวมันเข้าเกียร์อะไรวะ เข้าเกียร์สองโอเคเกียร์นี้ได้เกียร์นี้ได้ดูครับอันนี้ต้องขี่ตามร่องเท่านั้นนะถ้าขี่พลาดอาจจะตกคลองนะนี่นะ ต้องขี่ตามทางนะเฮิบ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 ไป เดินคันเร่งหน่อยไปไป ไป เดินคันเร่งหน่อยเดี๋ยวไม่ทันเพื่อนเดินคันเร่งหน่อยเฮิบเฮิบเริ่มเข้าป่าแล้วครับคุณดูนี่ก็เป็นทางท่องเที่ยวหรือเปล่าเฮิบเฮิบเอาละครับเริ่มเข้าสู่ดินหนังหมูของจริงเฮ้ยเฮ้ยรถเจ็บเฮ้ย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 ไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเลือด นี่ครับทางเข้าป่าของจริงไปครับ ไปครับไปครับ หนังหมูครับหนังหมูหนังหมูเอาเรื่องเอาเรื่อง เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าไหวป้านี่ครับเป็นไงครับ เป็นไงประโยชน์เข้าป่าของจริงไหมไม่ต้องกลัวไม่ต้องปิดตาแล้วฝนไม่โดนหน้าแล้ว ทำตัวตามสบายลูกอย่าไปเกรงเข้าใจไหมครับลูกไม่ต้องปิดสนมันลุยอย่างเดียวเฮิบเฮิบเฮิบ นี่เดี๋ยวเออเย็บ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  เย็บครับเย็บถ้าเย็บเราต้องหักพวงอะไรเพราะด้านนั้นเป็นอะไรครับเป็นอะไรดูครับ
เป็นแล้ว
เป็นเหวครับเพราะฉะนั้นเต้องมองข้างบนอย่ามองล่าง
เขียวจริง เขียวจริง
ขวาอย่างเดียว ขวาอย่างเดียวครับ เฮิบเฮิบ adventure ครับเฮิบเฮิบเราไหวเราไหวแค่นี้เองเราไหวเราไหว พวงมาลัยไปทางไหนเนี่ย นี่ครับถึงน้ำตกแล้วถึงริมน้ำตกแล้ว พาดูริมน้ำตกสวยๆเฮ้ยข้างหน้าเนินชันข้างหน้าเนินชันพร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วไป ไป
ว้ายพี่ดีโดน
ไปครับไปครับเรายังไหวอยู่ เรายังไหวอยู่ต้องบอกเลยว่า adventure มากๆนี่เป็นไงครับเล่นกล้องอาจจะตายหน่อยเพราะว่าทางมันเหี้ยจริง หนังหมู ทางมันเหี้ยจากรัสเซียมองโกเลียเย็ดเป็ด เราก็จะเบรกกันหัวสั่น เฮ้ย ไปกันต่อมันต้องอย่างนี้สายลุยเราจะไม่คุยเสียเวลา
พี่ดินเข้าปากกู
เฮ้ย เอ้ย เราต้องนั่งดีโอเคไหม โอเคครับไปครับไปกันต่อ เดี๋ยวครับตอนนี้เราก็ใส่เกียร์สองนะเพราะทางมันเริ่มชันข้างหน้าก็จะเป็นร่องน้ำตกเหมือนเดิมครับโอเคครับค่อยๆลงครับนี่ เป็นการ adventure แบบสนุกสนานนี่น้ำตกเป็นไงครับเป็นไงสวยงามพร้อมยัง ไป ไปจะขึ้นขวาก่อนแล้วค่อยเดินซ้ายเดี๋ยวตกร่องเดี๋ยวตกร่องตกร่องแล้วตกร่องแล้วเรียบแล้วเรียบแล้วลากไป
เดินลากไม้
ลากไปขึ้นเลย เราต้องอย่าไปกลัวเราขึ้นเลย
เอา มาแล้ว
เฮ้ยรถติดรถติดเดี๋ยวกูถอยให้กูถอยให้
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ถ้าเกิด
ข้างหน้าติดลม
ไหวเปล่าไหวเปล่า เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เฮ้ยเฮ้ยควายไอ้เหี้ยแม่งไปไม่ได้ไอ้สัสไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลยมาดูครับเดี๋ยวพี่ถอยก่อนครับเอาแล้วเอาแล้วไปไม่ได้แล้วครับตอนนี้ต้องเฉื่อยไปครับต้องเฉื่อยแล้วเปิดคันเร่งส่งเท่านั้นสำหรับใครที่ไม่เคยเจอดินหนังหมูแบบนี้นะฮะจำไว้ว่าคันเร่งต้องถึงรถต้องมีแรงเฉื่อยนะครับจำไว้ตอนนี้ผมก็จะไม่ใส่แว่นแล้วนะครับเพราะว่ามองไม่เห็นทาง เฮ้ยไหวเปล่า <laughs> เฮ้ย พร้อมยัง
พร้อมพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหม
พอแล้ว
ไป เร็วมันไปลูก ดินเต็มกูเลยลูก
ยี่ดินเข้าปาก
ไหวป่ะไหวป่ะ ไปกันต่อ เดี๋ยวเราก็ไปกันต่อถ่ายกันยาวๆครับแบตเครื่องนั้นหมดเดี๋ยวเครื่องนี้ต่อ ครับเฮ้ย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 เข้าป่าเฮ้ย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  ไปครับไปครับ มันเป็นที่หนังหมูจริงๆนะครับบอกเลยว่าลื่นมาก จริงไหมลูก
จริงครับ
มันลื่นใช่ไหม
ลื่นครับถ้าเกิดเราบังคับทำอะไรไม่ดี
โอเคครับนี่มาแล้วครับตอนนี้ก็จะเป็นทางลงทางชันนะครับซึ่งมันก็ไม่ชันมากแต่มันเป็นทางลื่นนะเพราะนั้นเราต้องสัมพันธ์เบรกให้ดีๆจำไว้ว่าการลงทางชันถ้าในแท็กติกของพี่นะห้ามเบรกล้อลากเด็ดขาดให้ชะลอล้ออย่างเดียวถ้าล้อลากเมื่อไหร่ถลายเอาไม่อยู่นะครับต้องชะลออย่างเดียวนะครับห้ามเบรกล้อลากนี่ครับเห็นไหมครับนี่เราต้องอิงไปตามนี้ครับนี่เฮ้ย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  นี่ครับกลับร่องกลับร่องครับกลับเข้าร่อง นี่ครับโอ้ยดูร่องเหวดูร่องเหว โอ้โห ไปกันต่อ บอกเลยว่าเด็กๆมันมากนะฮะเป็นไงครับประโยชน์สนุกไหม
สนุกมากเลยครับ
โอเคเดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำทีเดียวลูกไม่ต้องกลัวปล่อยเลยหน้าก็เช็ดเอานะลูกนะเดี๋ยวเราจะลงมาเบา น้ำเข้ามาในรถ
คุณว่าลงเบาๆนะเบาๆแล้ว
น้ำเข้ารถเฮ้ยน้ำเข้ารถ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อีกแล้ว
เพื่อนไปหมดแล้วก็ดูนะครับมีทาง adventure ในขณะที่ฝนตกก็เลยบอกกันว่าแม่งโคตรมันสำหรับใครที่มาก็อยากจะได้ feel นี้ก็ลองไป search หาดูนะเข้าป่าเอนดูโรพาเด็กชายวัย5 ขวบมาด้วย2 ขวบก็มานะอยู่ข้างหน้าน้องเปียโนนั่งกับพระธงนะโอเคฮะไปชมบรรยากาศกันเลยนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาพูดมากแล้วเจ็บคอ ครับพี่ครับขอโทษครับพี่ ลงร่องแล้ว
มาน้ำเข้ารองเท้า
เงียบกู เอ้า
เรียบร้อย
ต้องถอยว่ะ ไม่ได้พี่
เทลแป๊บนึง
ดึงเอาเหรอ วะ
โอ้โหน่ารักหมู ทุกคนครับน่ารักหมูน่ากลัวมากเลยครับ
นี่ครับตอนนี้เราก็ ที่ผายการช่างนะ
ไปกันต่อโอเคไหม
อีกหลายนาทีไปกันต่อ
ส่งไปเลยพี่
โอ้โห
กินหนังหมู
พระเจ้า
เห็นไหม
มีจะชอบปะ
ไม่ไหว
มันลูกค้าสวย
ต้องถอยลงมาเทคใหม่ถ้าแบบนี้ติดแล้วเนี่ยดูดิ ลงมาเทคใหม่ลงมาเทคใหม่ลงมาเทคใหม่ถ้าขึ้นไม่ไหวต้องกลับถ้าขึ้นไม่ไหวต้องกลับเพราะมันเป็นหนังหมูดูดิซูมเข้าไปดิ หนังหมูเลย
ใช่
ไอ้เหี้ยแม่งมันว่ะขี่บักกี้แม่งมันว่ะ
ใช่
ต้องจับกันดีๆนะลูกฟ้าส่งรถแรงนะ
ไม่เป็นไรข้างหลังมันไม่สะเทือนอะไรเลยน่าจะเหนื่อยแค่คนขับ <laughs> ไม่ได้นุ่มมากแต่ว่าขี้ดอกขี้ดินคือแบบว่ากระเด็นกระดอนแต่ไม่ได้น่ากลัวมากเท่าไหร่
ข้างหลังนุ่มเหรอ แล้วเราล่ะ พร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
โอเคไหมลุยนะเอานะ
ขึ้นได้เลยเหรอ
นะครับ
เอานะพร้อมไหมกูถามแค่นี้
พร้อม
พร้อม
ไป ไปเว้ย ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เว้ย แม่งทำไมกูจะมาไม่ได้วะไอ้เหี้ย เย็ดแม่ แม่งโคตรบอลเลยสัส ว้าว มันวะ พร้อมยังพร้อมยังครับประโย
พร้อมแล้วครับ
ไป นี่หนังหมูไม่ต้องขี่อย่างนี้เนี่ย โยโย่โย่ นี่หนังหมูไม่ต้องขี่อย่างนี้ ไปเว้ยอย่าหยุด เฮ้ยลง
สนุกมากเลยครับป๊าป๊า ทำมากเลย
ไม่ได้ละไม่น่าจอดเลย
เอ้ยล้อหลังลงนั่งหนึ่งหน้านั้นเหรอครับ
เราต้องผลักรถลงนะครับ
ทุกคนครับอยากจะบอกว่ามันน่าหวาดเสียวมากเลยแถมล้อหลังไม่รู้ว่าเราจะไปต่อได้ไหมครับถ้าเกิดเราไปต่อไม่ได้เราก็ต้องล่อนตับก็อาบน้ำแต่งตัวกลับบ้าน
ผมจะถอยลงไปเทคใหม่พี่ตอนนี้มันขึ้นซ้ายไม่ได้ไง
อืม
มันต้องให้ล้อหลังผ่านตรงนี้ไปก่อน เป็นไงครับ งานใหญ่งานโต ใช่พี่ โยพร้อม กล้องพร้อม
จ้า
เฮ้ยใครมาวะ
อุ้ย ออฟโรดมา
แป๊บนึงพี่ ไปบ่ได้คือกัน อ๋อเขาให้วินมาดึง นี่ครับตอนนี้จากนักท่องเที่ยวกลายเป็นนักท่องเที่ยวเชิงชิบหายแล้วครับพี่เขาได้มาช่วยนะครับขอบคุณมากๆนี่ครับทีมงานเราก็ถ้าลงตรงนี้ไปนะครับผมบอกเลยว่าเฮียบัดซบนะติดอยู่แค่นี้ทางก็ชันมหาศาลนะครับแต่ว่าประเด็นเลยคือหนังหมูนะ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยประโยชน์ไหวไหมปวดฉี่โอเคดีครับเดี๋ยวนันนี้ก็จะต้องดึงวินแบบลากเข้ากับต้นไม้แล้วก็ดึงให้ตูดมันไปด้านนู้นโอเคครับแป๊บนึงนะครับ โอเคครับก็ผมขออนุญาตเป็นช่างภาพแล้วกันนะครับนี่ครับเป็นทีม media ผมเป็นทีม media นะครับก็เดี๋ยวพี่เขาจะช่วยต้องลากขึ้นลายก่อนเพราะตอนนี้ล้อมันตกร่องถ้าร่องนี้ก็จะเป็นร่องโอ้โหครึ่งตัวนะครึ่งตัวนะนี่ครับต้องรอก่อนจริงๆแล้วเขาก็มาท่องเที่ยวของเขานะครับก็เลยได้ช่วยเลย นะฮะ ฮาจัดเลยนะฮะ นี่ฮะ <laughs> นี่นะฮะบอกแล้วขี่กับใครไม่ขี่ขี่กับสจฝนตกแน่นอน เรียบร้อยเดี๋ยวครับต้องดึงขึ้นไปโอ้ขึ้นอยู่พี่ขึ้นอยู่ทรงนี้ ไหลขึ้นอยู่ โอเค ได้อยู่ครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วสวย สวย มันต้องจังสี โคตรโชคดีเลยว่ะ เข้าร่องก่อนโอเค แล้วเดี๋ยวเอาไม้มาแทงร่องนี้ดีกว่า พี่เอาไม้แทงร่องนี้ได้ปะ เอาแล้วครับนี่ครับเปลี่ยนหมดแล้ว นี่ โอเคครับนี่ครับทางขึ้นต้องเอาเทคใหม่ อีกหนึ่งรอบ โอเค ฮะ โอเคครับถอยตั้งหลักเทคใหม่เลยพี่ เย็ดเป็ด โอเคครับพาแม่บ้านกับลูกชายมาเมื่อวานขี่ hard enduro วันนี้มา hard เหมือนกันแหละเฮียอย่างเงี้ยก็เรียก hard แหละ เนี่ย มอไซค์ก็ร้องไห้อ่ะ เฮ้ยแก ไอ้เฮียกูนึกว่าผาตัดอย่างเฮียเลย หนังหมู ลิงที่ไหนโดดมาวะนั่นอะ ลมน่าจะรั่วดีแล้วพี่ยางแฟบดีแล้วพี่ขอแค่มันไม่หมุนพอถ้ามันไม่หมุนรอบยางอะดีเลยมันจับเต็มหน้าพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่สาวกับพี่ชายมาจากไหนไม่รู้แต่ขอบคุณมากครับ นี่ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยเดี๋ยวเขาบอกเขาจะถอยลงไปให้เทคเราต้องไปเทคจุดนู้น ขึ้นมาตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวให้มีเดียถ่ายรูปต่อนักท่องเที่ยวเชิงชิบหายมากับสจเรนโบว์เป็นไง เอาไป
พี่ถอยอีกหน่อยนะพี่
ได้ครับ ครับลูก
หมดปอกหมดปอก
โอ้ยเอ้ยเต็มโทรศัพท์
แม่งน้ำเป็นก้อนเลยเฮีย
เต็มโทรศัพท์เลย โอเคครับสำหรับตอนนี้เราก็ผ่านเนินไฮไลท์เมื่อกี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ครับก็ขึ้นมาแล้วหักขวา ประมาณนี้นี่ครับ ถ้าไม่ได้พี่ชายคนนี้นะครับนี่ ถ้าไม่ได้พี่ชายคนนี้ต้องบอกเลยว่า กูว่า2 ทุ่มก็ไม่ได้กลับบ้าน นะครับวันนี้ตรงนี้เป็นเนินไฮไลท์แล้วฝนตกนะครับฝนตกแบบแรงเลยเนาะเมื่อกี้พี่
ใช่ครับแบบแรงเลยครับเพิ่งมาหยุดตะกี้นี่เอง
ก่อนที่มา น้ำไหลเลยล้อกำลังแบบว่าสะอาดเลย พอติดเท่านั้นแหละ ฝนหยุด นะต้องขอบคุณพี่ๆมากครับขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับนี่ครับพี่ๆเขามาช่วยชีวิตเนี่ย แต่ก่อนพี่เขาขึ้นมาเขาก็วิ่งดึงตัวเองมาจากหลุมเหมือนกันนะ <laughs> ฮะก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วเหลือแค่ทางลงเขาแล้วก็สำหรับใครชื่นชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย Facebook ฐิติโชค บุตรจันทร์แล้วก็เกียรติศรีทาสีนะครับน้องประโยขอบคุณคนดูก่อน
ขอบคุณครับทุกคน
ขอบคุณมากครับ ไฮไลท์ซะหน่อย ขาลงยางอะไรนะพี่ โอ้ยเหยียดเปียกนี่ครับเด็กๆเจีย ชูนิโป้เปียโนโอ้น้ำตาเต็มเบ้าโอเค <laughs> เย็ดเป็ด แป๊บนึงพี่ นี่ครับเดี๋ยวพาลงครับ นี่ครับค่อยๆลง ยางรั่วแล้ว
ยางรั่วเหรอ
ได้
ยางไหนรั่ว
ยางเราเนี่ยลูก ไหวไหมโอ้โหครับตอนนี้ ตอนแรกกูว่าจะปิดคลิปแล้ว ดูทรง น่าจะปิดไม่ได้แล้วโอ้โหเพื่อนเล็บ
ทุกคนต่อ
ได้แป๊บนึงใส่เกียร์พีไปแล้วล็อกแล้วล็อกเบรกไปแล้ว โอเคครับ อ๋อยางหลุดกระทะแล้ว งานหยาบแล้ว ใช่ น่าจะต้องเปลี่ยนล้อว่ะพี่โอเคไฮไลท์กูยาวกูวันนี้ยาวยาว ทุ่มหนึ่งกำลังจะทุ่มหนึ่งแล้ว6 โมงกว่าแล้วเรา
เราไม่เคยออกป่าไวหรือ
ใช่นี่เขามาเอนดูโดแต่เราไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรโก้โคล่ามัด ของแท้ของแท้เอ้ยเอาไปก่อน <laughs> ดูดิดูดิดูท่าภาพเข้าไปครับ
เอาแล้วครับ
กลับแล้วครับพี่พี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขับรถปลอดภัยพี่
ขับรถปลอดภัยครับพี่แม่งเหล้าโคตรอร่อยเลยพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ครับผม
ไปกันต่อดูทางครับ ดูชัดๆ เย็ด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 
ตกล่องไม่ได้เพื่อนตกล่องไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยของจริงเฮ้ยปีนป่าปีนเขาปีนเขา อันนี้ลงล่องได้เพื่อนลงล่องได้
control พวงมาลัยโดย
สจโนหนึ่ง
บิลลี่แบงค์
เฮ้ยเฮ้ยโคตรเอาไอ้เหี้ยถลายถลาย
ดูดู
ไอ้เหี้ยทางอย่างเหี้ยเลยเออ
กล้องอาจจะไม่ชัด
มันชิบหายเลย
อาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่
กล้องอาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่ครับทางเหี้ยจัดสัตว์ตรงเตะตัวกูมีแต่ขี้ตมไอ้เหี้ยเต็มหลังเต็มตัวไปหมดแล้วไอ้ทอมดิฟรถดิฟ ไปครับ
ดึงเบรกมือเอ้ย
เบรกไม่มีไอ้เหี้ยไม่มีเบรก
โอ้ไม่มีเบรกมือ เบรกมือไม่มีแล้วครับ
เฮ้ย โคตรเอาอะอย่างมันเร็วเพื่อนเอ้ยกูลากล้อลากล้อ
เอ๊ะตามเขา
ตามเขาตามเขา เขาถามแล้วไงอะ
ฮะ
จะขับสี่ไหมครับบอกไม่เอากูมาขับสองกูขับสองอย่าเอ้ยเอ้ยทงดูร่องทงดูร่อง
โอ้นี่สะพานนะครับสะพาน
เหี้ยโคตรเสียวโคตรเสียว ลงขึ้นเดินไหมหนังหมู
ไปตัดไป
พี่เขาขับช้าจัดไปตรง รถพี่เขาไม่แรงหรอวะ โอ้ไม่โคตรมันเลยว่ะกล้องยังไม่ค่อยนิ่งนะครับผมถ่ายหน้ารถเลยเพื่อน พี่ตีเจอกันครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับหนังหมูครับเอาแล้วเอาแล้วลงลื่นลื่นแบบลงแบบลื่นๆครับครับไปครับไปครับข้างซ้ายเหวข้างขวาเหวมีแค่ร่องกลางที่ผ่านได้เอาเบรกออก
โอ้
โอ้โห เป็นไงอ่ะเฮ้ย
โดดเนิน
เฮ้ยโดดแม่งครับ ไอ้เหี้ยมันที่หาย
มีเนินให้เล่นด้วยนะครับ
เยอะมีเดินให้เล่นครับนี่ครับเป็นไงเราไปกันต่อ ครับไปกันต่อครับแม่งโคตรมันเลยไอ้เหี้ย นี่ครับมาแล้วครับ อยากเอาครับผมโคตรมัน รถพี่แรงหรือเปล่าไหวหรือเปล่าพี่โอ้โหสายช่วงล่าง เดี๋ยวพี่เขาแม่งแรงจริงไหวตรง
ได้
รถเขาต้องขับสี่อ่ะ
ขับดีครับ
ใช่ สี่ยังไงนะโดนแล้ว เหี้ยหมาเด้อ ที่มันมันจริงว่ะเพื่อน
เออ
เหี้ยแล้วไปด้วยกันได้ไหมเนี่ย
มันจัด
เฮ้ยเอาเว้ยเดินซ้ายเดินซ้ายเข้าร่องเข้าร่องตามร่องฮึบฮึบฮึบโอ้ยโดดกูลอยทั้งคันลอยทั้งคนไอ้เหี้ย
เอียงไปเลยวะ
เอียงแล้วเอียงครับ มิลลี่แบงค์มิลลี่แบงค์มิลลี่แบงค์ ฮึบฮึบ
เจอวิลลี่แบงค์
เอาเรื่องเว้ย เอาเรื่องเอาเรื่องไอ้เหี้ยดินเต็มลูกตากูไปหมดแล้ว ก็ไม่ได้จอดไว้โชว์
น้ำขี้โคลนนะครับ ดูสภาพครับดูสภาพ
ไอ้เหี้ยเอ้ยโอเคแหละโอเคแหละไปดิไป
โอเค ไปเลยพี่ไม่ซีเรียส
พี่เขาบอกกูว่าอะไร กูว่าแล้วแม่หาช็อตให้กู ไหวไหมเพื่อนไปต่อพร้อมยังพร้อมยัง
เอา
ไปเหี้ย
ทางครับดูทาง
เอา
ดูทางดูทาง ไอ้ ฟังรอบเครื่องนะครับฟังรอบเครื่อง
รอบตัด ต้นไม้
รอบเครื่องมาเต็ม
เฮ้ยเอาเว้ยทรงไหวกูไหวกูไหวกูไหว
ไป
กูไหวกูไหว กูไหวเพื่อนกูไหว
ไปครับไปครับยาวไปครับ
พวกเราไหวพวกเราไหว ลื่นลื่น เย้ยขี่รอบตัดอ่ะแค่นั้นแหละ
เป็นไงบ้างครับ
ทางนี้หรือเปล่าที่เราต้องไป
ใช่ครับ
ถ้างั้นเราเลี้ยวซ้ายเลยแล้วกัน <laughs> อย่าเอาเว้ยโคตรเอาอะ
มันจัดครับ
มันจัดมันจริง ตรงนี้หนังหมูแล้วต้องชะลอแล้วเดี๋ยวถลายจะถลาย ถลายจะถลายเฮ้ยถลายจริงเหรอเพื่อน
ยกสุด
ถลายจริงเพื่อน แม่งถลายจริง เฮ้ยข้างหน้าดิฟตู้ปัตุเป๋เลย ตรงเห็นป่ะมึงเห็นป่ะ
ดูคันหน้าดูคันหน้า
เราต้องรอเราต้องรอชะลอ
เยอะ
พอไปข้างล่างเราต้องเปิดคันเร่งถ้าเราไม่เปิดคันเร่งเราจะติดตรงนี้ป่ะเปิดเลยนะ
เอิร์ธ
โอเค เอ้ยลากไม้ลากไม้ข้ามแม่งเลย ต้นไม้เฮ้ยลงลงแล้วลงแล้ว เข้าตากู โอ้ยธง
ทางค่อนข้างเดือดนะครับ
ทางเดือดครับ คลิปนี้ยาวๆครับตอนแรกปิดคลิปไปแล้วแต่ทางกลับมันเดือดจริงว่ะ ไอ้เหี้ย
เบาเบาเบาล็อก
ตรงนี้เป็นซิงเกิลยางว่ะยางหลังยังอยู่เพราะว่าทำไมมันดูแปลกๆวะ
เรา น้ำมันใสมากเราหน้าลงล้างตีนมากเลย ดูตีนดูตีนแต่ละ
ไม่เป็นไรเพื่อน นี่ล้างให้ ล้างให้ล้างให้นี่ขวาพลาดไม่ได้เนี่ย
ว่าเหวนะ
พลาดเหวเลยเนี่ย ใช่ถ้าพลาดเหวเลยนะ ใช่ห้ามพลาด ส่วนตรงอ๋อตรงนี้ดินถล่มนี่เหวเลย
นี่
เหวจริง เยอะคนต้นไม้เปียกหมดตัว กระจกหลังไม่ต้องถามหามองนะครับ
ไม่ต้องครับ ไม่ได้ใช้ เพราะขี้โคลนมันโอบหมดแล้ว <laughs> ไม่ได้ใช้งานแล้ว
โคตรมัน ทางลงแล้ว
น่าจะหมด
โอเคครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยสำหรับผมกับช่างธงเป็นคลิปออกมานะครับติดป่าออกกันเกือบไม่ได้นะตอนนี้ก็เกือบทุ่มหนึ่งแล้วไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
ทาง
ที่ไหนที่ยังจะลงพี่ยังไม่เห็นมีใครจ้าพี่เรามาหมดไม่ใช่คนเป็นหรือคนบ้าไอ้คนที่พี่แดกไปตอนนี้มันท้องอ้าวบ้าที่พี่ออกตัวและสาวสาวกีจานพี่รู้ว่าพี่มันหล่อแต่น้องไม่ต้องมาวิ่งวัดเสร็จแล้วพี่ก็จะดูไอ้คนที่ฟังบทกีจานไอ้คนที่ท้าพี่รอเสร็จแล้วต้องการกีจานอ๋อ พี่ออกตัวมันโคตรเท่แต่น้องเขาบอกกูพี่แม่งโคตรเท่ พี่ออกตัวมันโคตร